เอาโหคือเอ็นไปหลายเถอะวะ เอาเอ็นกลับขึ้นมาซะไป โอ้ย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  ฟ้าวลง โอ้ย สังเกตพี่น้องเอ้ย สุดยอด ต้นน้อยๆขึ้นเสย โอ้ย ว่าแต่ฮากจุดินเพิ่นว่า เอ้ย พุ้น พุ้นพี่น้องเอ้ย เอาโหคือเอ็นไปหลายแท้วะ เอาเอ็นกลับขึ้นมาซะไป โอ้โห โอ้โห คือโก่งหลายแท้วะ โอ้ย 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 ลุ้น โอ้ย ต้นบักตรงเลยพี่น้อง แต่ว่าโก่งคงน้อง มันเด้อ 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 โอ้ย เอียงหลายแท้วะ เอาหงายเด้อ มันหงายหั่งอยู่บ่ หงายหั่งมัน เอาลงไปนั่น โอ้ย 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 ฟ้าวลง โอ้ย โอ้ย นักเยี่ยมแทน พี่น้องเอ้ย โอ้ เห็นอกเห็นใจกันนะครับ อันนี้สิเอาไปให้พี่น้องทาง กทม. เอา แคล้วคลาดถึงดินปลอดภัย ระวังเด้อ แม่เต็มอยู่ดินพุ้น เต็มอยู่นำแถวเกือบ เอา เรียบร้อย พุ้นน่ะ ไต่อยู่เต็มอยู่ มีแม่อยู่บ่ล่ะ อยู่หัวระวังเด้อ โอ้ย เต็มดี เอา มาตรฐาน มาตรฐาน สามดังครับผม เอา เล็กๆ น้อยๆ แนวมันหายากพี่น้องเอ้ย ไป เดินทางกลับครับผม